สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Chatautosalon ครับซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองครับบนถนนงามวงศ์วาน แปลกใจสิว่าทำไมวันนี้ผมมาอยู่หลังร้าน พอดีผมได้ช่างมาใหม่นะครับ จากศูนย์คาวาและยามาฮ่านะครับ น้องเบนซ์นะครับ สวัสดีครับ ครับ ผมรับ service ทั้งรถบิ๊กไบค์และรถมอเตอร์ไซค์เล็กทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เข้ามา service กันได้เลยช่างประจำคือน้องเบนซ์นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่สเตอร์ทำความทุกอย่างฮะเอาเป็นว่าทุกอย่างดีกว่า เอาเป็นอย่างนั้นไปดีกว่า ทำได้ทุกอย่างนะครับเข้ามาเลยร้านเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับ ถึง 2 ทุ่ม เข้ามาได้เลย เดี๋ยวยังไง วันนี้ผม ได้รถมาใหม่ คันหนึ่งนะครับ อยู่ทางหน้าร้านเดี๋ยวเราไปกันครับวันนี้ผมมาบอกคร่าวๆก่อนครับด้านหลังว่าผมทำอะไรเพิ่มเติมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรถหน้าร้านกัน วันนี้ผมได้เจ้า V-STROM 650 XT มาครับ ตัวปี 19 แล้วสีขาวดำนะครับ อันนี้ เดี๋ยวมาชมกันว่า มีอะไรบ้างกับตัวรถ มีเจ้า V-STROM 650 นะครับปี 19 สีขาวดำนะครับ ของแต่งเล็กน้อยนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ชิวยาวนะครับการ์ดแฮนด์นะครับ crash bar สีลาย อลอยเลยนะครับ คู่ crash bar นะครับ ล้อหน้านะครับ รถใสๆนะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ อันนี้รอยนี้น่าจะเป็น แตะพื้นมานะครับ แต่โดนแค่ปี๊บนะครับนิดเดียวนะครับไม่มีปัญหาต่อการขับขี่ จุดอื่นผมดูหมดแล้วไม่มียางยังพอใช้ได้นะครับ โซ่สเติร์นใช้ได้อีกนานนะครับ กล่อง3ใบ ครบแล้วนะครับสำหรับ V-Strom คันนี้ ตั้งคู่มาแล้วนะครับ สีขาวดูกระถังนะครับ ใสๆนะครับ สปอตไลท์คู่หนึ่ง ติดพร้อมไฟหน้าเลย พี่หนึ่งครับมาสตาร์ทรถให้ผมหน่อย นะครับเดี๋ยวให้พี่หนึ่งสตาร์ทรถให้ฟังเสียงกันนะครับ ครับไมล์คันนี้อยู่ที่ 29,847 นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าสภาพใสขนาดนี้ ไมล์ 29,000 ครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับ ยังไงแวะมาชมตัวเป็นๆได้ที่ร้านฉัตร Chatautosalon นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยใกล้ซอยงามวงศ์วาน 30 นะครับซอยงามวงศ์วาน 30 มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ ทางร้านรับซื้อตั้งแต่รถเล็ก 50 ซีซี จนถึง 1,000 ซีซีขึ้นไปเลยนะครับรถยนต์ผมก็รับนะครับ มีป้ายแดงออกรถ0 บาท เหมือนเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องออกอะไรเลยเครดิตผ่าน นำรถกลับได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอชั่วโมงเดียวรู้เรื่องนะครับสำหรับรถเล็ก รถบิ๊กไบค์ก็เช่นเดียวกันนะครับ เริ่มต้นดาวน์0 บาทเหมือนกัน ค่าไฟแนนซ์ผมออกให้หมดทุกอย่างนะครับไม่มี ข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนอกจากลูกค้าติดแบ็คลิสต์บูโรอาจจะต้องเพิ่มดาวน์เล็กน้อย ตาม ปริมาณการติดของคุณ ด้านในมีหมวกกันน็อก ส่วนใหญ่จะเป็นหมวกแถมนะครับหมวกแถมยังไงก็ทวงกันด้วยแล้วกันนะครับ หมวกแถมอยากซื้อก็ซื้อครับซื้อแต่หมวกก็ได้นะครับ ช่างทำรถอยู่ด้านหลังอยู่นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฉัตร Chatautosalon ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไป สวัสดีครับ